เริ่มแล้วเทศกาลอาร์ตทอยชวนเที่ยวภาคตะวันออก Thai Art Toy Fest สยามเด็กเล่น at Siam Center กลับมาอีกครั้งเป็นปีที่สองสำหรับเทศกาลอาร์ตทอยไทยเพื่อแสดงศักยภาพของศิลปินไทยด้วยการนำเสนออาร์ตทอยเล่าเรื่องเมืองไทยในแง่มุมต่างๆ ทั้งท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม วรรณคดี ตำนาน และความเชื่อสำหรับ Thai Art Toy Fest สยามเด็กเล่น at Siam Center ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ กลับมาพร้อมความพิเศษกว่าเดิมในตอน Eastern Secret ตามหาความลับภาคตะวันออก ด้วยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือ ททท.ร่วมกับ Siam Center และ Coral โดยบริษัทกสิกร X จำกัด ชวนเปิดประสบการณ์เที่ยวภาคตะวันออกในมุมมองใหม่เล่าเรื่องผ่าน Art Toy ด้วยไฮไลท์การรวมตัวของศิลปินไทยและสตูดิโอ Art Toy ไทยกว่า สามสิบ ศิลปินหรือสตูดิโอและการเปิดตัว Art Toy Collection พิเศษชวนเที่ยวภาคตะวันออก พร้อมให้แฟนๆ Art Toy ไทยและนักท่องเที่ยวได้เปิดประสบการณ์การเดินทางครั้งใหม่ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สยามเซ็นเตอร์ ผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Thai Art Toy Fest